คุณผู้ชมหลังจากที่กัมพูชานะครับ พาคณะทูตนะครับ ไปดูนะครับว่ามีความเสียหายอะไรยังไงนะครับ แล้วก็ชายแดนนะครับ ทางไทยได้มีการล้อมรั้วนะ แต่มันไปโป๊ะอยู่อย่างหนึ่งนะครับ ตรงหลักเขตนะครับ สยามกับแคนโบเดียนะครับ คือกัมพูชานะครับ เป็นหลักเขตก็เขียนไว้สยามนะ ไปโป๊ะแตกครับ ทางทูตเขาก็เดินเดินมาผ่านมาก็ถามว่าอันนี้ก็หลักเขตของไทยไม่ใช่หรอไอ้นั่นก็ ไอ้คนที่พาไปดูก็หน้าแตกนะครับก็ไม่รู้จะพูดยังไงดีครับ ได้แต่ยืนเท้าเอวดู <laughs> โอ้เนี่ยทั้งๆที่หลักหินเนี่ยมันอยู่ สมมุติว่า อ่า แดนที่ที่เขาปิดอ่ะ ฝั่งเขมรปิดเนี่ย หลักหินมันอยู่เข้าเข้าไปข้างในอีกนะเออ คือมันล้ำทางกัมพูชาเนี่ยเขมรเนี่ยมันล้ำออกมาเยอะมากเลยนะเออ หลักหินเนี่ยยังอยู่ข้างในข้างในอีกอ่ะเออเนี่ยเนี่ยเห็นถึงความโป๊ะแตกนะ อันนี้ก็หนึ่งละเออนะครับ แล้วคุณผู้ชมเรามีความคิดเห็นว่าไงครับ